เมนูยามเช้า ยามเหงา ยามป่วย รักษาได้หมดเลยครับ เมนูข้าวต้มโบราณ เครื่องแน่นๆ หอมๆ รันจวนใจ มากันอีกแล้วครับท่าน เช้าๆนี้สดร้อนๆ เริ่มตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่กระเทียมสับลงไปครับ แล้วก็ผัดให้เหลืองหอมเลยนะครับ สีเริ่มเหลืองแล้วก็ดับแก๊สก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตักพักไว้ครึ่งหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้โรยหน้าครับ จะได้ไว้หอมๆ ใส่หมูสับลงไปหนึ่งร้อยกรัมครับ แล้วก็จุดไฟผัดต่อเลยนะครับ ผัดให้หมูสุกเลยครับ ตามด้วยเห็ดหอมสามดอกครับ เห็ดหอมเชฟจะเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ แล้วก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ ปรุงรสชาติกันครับ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาครับ หรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลย แล้วก็เติมด้วยพริกไทยป่นลงไปอีกเล็กน้อยครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลย พักไว้ก่อนเพื่อทำในขั้นตอนต่อไปเลยครับ ตั้งกระทะใหม่นะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร ครับ ตามด้วยข้าวสวยหนึ่งถ้วยครับ เหยาะเกลือลงไปเล็กน้อย เพื่อทำให้ข้าวสวยเนี่ยนิ่มเร็วขึ้นนะครับ ต้มให้ข้าวสวยเปื่อยตามที่ต้องการเลยนะครับ กุ้งแห้ง ห้าสิบ กรัมครับ นำกุ้งแห้งไปล้างน้ำก่อนนะครับ กุ้งแห้งจะได้ไม่เค็ม เทหมูสับที่เรารวนเรียบร้อยแล้วลงไปเลยครับ คราวนี้คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่ขึ้นช่ายลงไปครับ หรือผักชีก็ได้นะครับ ตามชอบเลย ตักข้าวต้มใส่ถ้วยได้เลยนะครับ โรยกระเทียมเจียวลงไปได้เลยนะครับ โอ้โห น่ากินมาก อาหารย่อยง่ายยามเช้าครับ รสชาติอ่อนๆ กินกันได้ทุกคนในบ้านเลย ลองทำกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูไม่ยากอย่างที่คิดครับ